ขาดไม่ได้เลยครับกับอีกหนึ่งตัวละครที่มาสร้างสีสันให้กับภาพยนตร์ฤดูที่ฉันเหงาพี่ยัดหรือพี่เอ-ศุภชลาศัยอีกหนึ่งเน็ตไอดอลที่กระโดดข้ามมาดังในภาพยนตร์
ช่างทำผมรุ่นพี่ที่เราจ้างมาในร้านเนี่ยพี่เอ-ศุภชลาศัยที่หลายๆคนน่าจะรู้จักในใน YouTube นะครับเขาเป็นหนึ่งบุคคลที่ทำให้บรรยากาศกองดีมากนะครับ
รับประกันความฮาแบบไม่ทำให้ใครผิดหวังกับความสามารถระดับเทพที่ทุ่มเทกับบทที่ได้รับแต่ว่า
ร้านเลยครับ ยกเว้นร้านที่เขาไม่ยอมลดให้นะครับ
ไม่ยอมให้ลดดีกว่า
ไม่ยอมให้ลดใช่ไหมมีลดให้
ไม่ยอมให้ลด
ไม่ไม่ไม่ยอมลดให้เลยไม่ยอมให้ลดนะครับ น้องขิบไปนั่งรอพี่พี่แขวกก่อนนะ น้องน้องขิบไปนั่งรอพี่แควกก่อนไป
หรือจะเป็นการแสดงที่ทุ่มเทสุดตัวและสุดหัว
โอ้โคตรติดเลย
โอ้ แตกเลยพี่ต้องเย็บเลยว่ะ
ผมไม่ตลกใช้หัวผมไม่ตลกใช้หัวที่
อ๋อ อ๋อ มันสมอง
เปล่าใช้หัวโขกกับขน
เห็นการแสดงที่ทุ่มเทขนาดนี้คงไม่ต้องบอกหรอกครับว่าต่อไปพี่เอจะโด่งดังขนาดไหน
งานเยอะทุกวัน งานเยอะทุกวันงานชุกเลยแหละ ลูกแดนเขาให้มาช่วยนะไอพี่มาดึงเรตติ้ง ดึงให้โทนี่กลับมาดังอีกครั้งหนึ่งนะพี่ก็สงสารโทนี่เหมือนกันตอนนี้ก็รับจ็อบตัดผมอย่างเดียวเลยนะ งานเขาน้อยอย่างว่าคนหน้าตาแบบว่าต้องหน้าตาไม่ค่อยดีอะนะ
เอาง่ายๆหนังยังไม่ออกฉายเบื้องหลังกองพี่เอก็ได้รับผลตอบรับจากแฟนอย่างล้นหลาม
ตัวจริงอยู่นี่นี่ตลกชั้นนำของเมืองไทยนี่สายเลือดใหม่อาทิตย์หน้าจะมีงานหรอกู
อ้าวอย่าน้อยใจไปครับพี่เอทำดีต้องได้ดังครับ เบื้องหลังยังน่ารักและสนุกขนาดนี้จะให้ดีก็ต้องไปชมเบื้องหน้ากันนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมรับความรักที่ลอยมากับสายฝน ฤดูที่ฉันเหงา เก้า พฤษภาคมนี้